สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งกันแล้วกันครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถในค่าย vespa นะครับถือว่าเป็นรถที่ ยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัว vespa sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ I Get นะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับนี่คือว่ามาครบมาเต็มเลยนะครับ สีที่เห็นคือเป็นสีเทานะครับ เรามา ไล่ดูทีละจุดนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับโฉมใหม่นะครับนะก็ มีเอกลักษณ์นะครับนี่ฮะตัวเน็กเน็กไทนะด้านหน้าก็จะมี โทนสีแดงครับตัดให้มันดูแบบโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ โอเคครับเบื้องต้นให้ท่านทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆกันก่อนครับด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง โอเคครับแน่นอนครับรุ่นนี้ก็คือ เป็น เครื่องยนต์ i Get นะครับลูกสูบเดี่ยวนะฮะสี่จังหวะสามวาล์วนะครับตัวนี้ระบบการจ่ายน้ำมันนะครับก็เป็นแบบหัวฉีดนะครับก็คือเป็น รถหัวฉีดอยู่แล้วฮะเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือต้องเน้นความประหยัดนะครับ แล้วในส่วนของ ซี ซี ก็คือมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จุดแปด นะครับ เรามาดูที่โช้คด้านหน้านะครับ นี่ฮะความสวยงามของโช้คแล้วก็เป็น เอกลักษณ์ของ vespa นะครับ แล้วก็ตัวเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ล้อหน้านะครับ โอเคก็คือด้านหลังจะเป็นแบบดัมนะครับ ด้านหน้าคือเป็น เอ บี เอส นะครับผม ในส่วนของตัว สติกเกอร์นะฮะก็จะมี ม่วงแดงตัด มาที่ตัวเบาะนะครับเบาะก็จะมี เป็นโทนสีดำนะคาดขาวที่อยู่ด้านท้าย นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นตะเข็บนะครับ แต่ก็ ไม่ไม่ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็มีคล้ายๆว่าการลื่นในตัวด้วยนะครับ เป็นโทนสีดำ มาที่ตัวเรือนไมล์ฮะเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ผสมกับตัวเข็มนะฮะด้านบนเป็นตัวเข็มเป็นมาตรวัดความเร็ว ในตัวด้านล่างก็จะเป็นบอกทิปบอกไมล์รวมนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่จะแจ้ง การปรับโหมดก็คือนี่ฮะปุ่มอยู่ด้านสวิตช์ทางด้านขวาแล้วก็ปุ่มสตาร์ท ด้านซ้ายก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แตรนะครับโอเคครับไฟต่ำสูง อยู่ตรงนั้น ในส่วนของ ตัวกุญแจนะครับกุญแจก็คืออของ vespa นี่ก็คือมีกุญแจสองลูกด้วยกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว หลักกรณีที่เราจะ เพิ่มกุญแจต้องใช้ตัวนี้มาจูนเข้าก่อนนะครับเป็นตัวตัวแม่นะครับประมาณนั้น อันก็ตัวใช้งานทั่วไปนะครับ โอเคครับ
ให้ใช้ตัวนี้ก่อน
อ่าก็คือสีน้ำเงินก็คือใช้ทั่วไปแต่ตัวตัวหลักก็คือนี่แหละครับ ตัวหลักเพื่อเพื่อเอามาจูนนะครับกรณีถ้าอยากเพิ่มนะฮะ โอเคนะครับมาที่ นี่ฮะจะมีคำว่า เอส หนึ่งห้าศูนย์ ตรงพักเท้านะครับตรงพักเท้าของคนขับ ก็จะมีเป็น อ่าเป็นร่องนะครับตรงนี้ เพื่อจะได้ ไม่ไม่ลื่นนะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อด้วยของคนซ้อนท้ายนะครับตรงนี้เลยนะครับ กล่องเก็บของด้านหน้าครับ มีไม่มีครับ
เปิด
การการเปิดก็ให้มันอยู่ในตำแหน่ง นี้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไป นี่ออกมาแล้วนะครับตรงนี้ก็มีฟิวส์ครับฟิวส์อยู่ตรงนี้แล้วก็กล่องตรงนั้นนะครับ
มีที่ชาร์จ
ที่ชาร์จจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้
อันนี้ที่เปิดเบาะ
กรณีที่ เราจะเปิดเบาะอีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ดึงตรงนั้นก็คือ เป็นการปลดล็อกเบาะนั่นเองนะครับ มาดูใต้เบาะกันนิดนึงครับว่ามีความจุยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกแล้วนะครับของ vespa ก็คือสามารถยกขึ้นได้ได้นะครับตรงนี้อ่าก็จะเห็นห้องเครื่องด้านใน โอเคครับ เอาลงได้ปกติ Eco Sticker ครับที่มีการแจ้งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือค่าความประหยัดน้ำมัน จะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ
เก้าร้อย
โอ้โทษที หนึ่งแสน
สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าร้อย นะครับโอเคครับ นะ คือดูด้านบนละมาต่อด้วยด้านท้ายนะครับตัวกันตกนี่ก็ โอ้เป็นแบบทรงกลมนะครับ ยึดแน่นนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ
สีโครเมียม
ตัวนี้เป็นโครเมียมที่เป็นมี vespa ด้านหลังด้วยนะครับอันนี้คือถังน้ำมันนะครับ
โลโก้
โอเคต่อมานะครับก็จะเป็นไฟครับไฟก็คือไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะฮะแต่ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดอยู่นะครับ แต่ด้านหน้าก็คือเป็น แอล อี ดี นะครับ อยู่ตรงครอบแฮนด์นะฮะไฟหน้า ไฟเลี้ยวก็ลงมาตรงแฟริ่งด้านล่างนะครับ นี่เลยครับไฟเลี้ยวซ้ายขวา แต่จะมีไฟหรี่ฮะไฟหรี่ซึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ตัวไฟเลี้ยวก็คือเป็นแบบหลอดนะครับผมโอเคครับนี่คือภาพรวมๆนะครับถ้าจะดูตัวของล้อแม็กนะก็เป็นโทนสีดำนะครับซึ่งจะมาเป็นก้านแบบเอกลักษณ์ของ vespa นะครับขนาดของยางครับขนาดของยางนะฮะยางหน้านี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นะครับยางหลังนี้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับเจ็ด เอ้ยร้อยเท่าทีครับหนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง เช่นเดียวกันครับตัวแผ่นแผ่นกันความร้อนจากท่อนะฮะก็จะเป็นตะแกรงที่เป็นเหล็กนะครับมาในโทนสีดำนะฮะก็จะมีด้านข้างของเครื่องก็จะมีใบพัดเพื่อระบายความร้อนนะครับด้วยนะตรงนี้โอเคครับนี่คือตัว sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นใหม่ล่าสุดนี้นะครับที่เรานำมาให้ชมให้ดูวันนี้ก็เป็นโทนสีเทานะครับโอเคครับยังไงนะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับยังไงก็เป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับวันนี้ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ